ครับช่อง YouTube นะครับ V บุรีรัมย์59 Channel ช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ แล้วก็แกะจอนะครับในมือถือ Samsung Galaxy A03s กันครับ ครับในเบื้องต้นนะครับก็จะทำการ mark ของตัวจุดแพรสแกนนิ้วไว้ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ในส่วนของตัวฝาหลัง Samsung Galaxy A03s ตัวนี้นะครับ มันจะติดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่นะครับ เวลาเราง้างเปิดฝาหลังออกมาก็อย่าเพิ่งกระชากออกมานะครับ เราจะต้องทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกก่อนนั่นเองนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับของการแกะซ่อมมือถือต่างๆนะครับ ก็แนะนำทุกท่านนะครับ ให้นำในส่วนของตัวถาดซิมออกให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับก็มาดูแนวทางการแกะของทางช่องก็จะแกะในช่วงถาดซิมช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เปราะบางนะครับ ก็ถ้าท่านไหนทำตามก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปงัดแล้วทำให้ช่องถาดซิมแตกหักเสียหายนั่นเองนะครับ ก็จะค่อยๆง้างเปิดออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เล็บนะครับ ค่อยๆรูดนะครับ ให้ฝาหลังมันง้างเปิดออกมาครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็แนะนำทุกท่านนะครับ ให้ใช้อุปกรณ์ในการช่วยแกะนะครับ เนื่องจากว่าตัวฝาหลังมีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ถ้าเราใช้เล็บนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองนะครับ ครับก็ค่อยๆแกะโดยรอบนะครับ เมื่อสลักมันหลุดออกมานะครับ เราก็อย่าเพิ่งดึงนะครับ ในส่วนของตัวฝาหลังออกมาครับ เราจะค่อยๆง้างเปิดออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอในส่วนของตัวสายแพรซึ่งมันอยู่ใต้ครอบบอร์ดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนะครับไขน็อตนะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกมาก่อนนั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราได้นำน็อตออกหมดทุกตัวนะครับ เราก็จะมาค่อยๆแซะแล้วก็เปิดในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกมากันครับ เมื่อเราได้นำในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอนะครับในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนะครับ ก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถนำฝาหลังออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลดในส่วนของตัวแพรหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีเขี้ยวนะครับ มีตัวซ็อกเก็ตอยู่ 2 ตัวนะครับ เราก็ปลดออกมา ถ้าท่านไหนที่จะแกะเปลี่ยนแบตนะครับ ท่านก็สามารถแกะเปลี่ยนในขั้นตอนนี้เลยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะจอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแกะในส่วนของตัวครอบชุดชาร์จด้านล่างออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดเสียงออกนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีเสียงรถวิ่งตลอดนะครับ เนื่องจากว่าที่ทำงานของผมมันอยู่ติดถนนใหญ่นั่นเองนะครับ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคลิปโดยส่วนใหญ่ของผมตัดเสียงออกก่อนที่จะทำการตัดต่อแล้วก็ทำคลิปลงช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้รับชมนั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราได้นำในส่วนของครอบบอร์ดชุดชาร์จออกมานะครับ ก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรที่มันโยงมาหาชุดชาร์จด้านล่างตัวนี้ออกด้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเตรียมในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนะครับ ก็มาถึงลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาทำการแกะหน้าจอตัวเก่าออกกันนะครับ ครับก็มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะครับ เวลาแกะหน้าจอนะครับทำไมต้องใช้ลมร้อนในการแกะนะครับ ก็ การใช้ลมร้อนก็เพื่อจะทำให้เราแกะจอง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าท่านไหนไม่มีลมร้อนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะโดยไม่ใช้ลมร้อนให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับก็จะใช้เครื่องมือในการแกะนะครับ เป็นตัวแผ่นรูดตัดกาวนะครับ ไปยังบริเวณรอบๆขอบจอนะครับ โดยรอบนั่นเองนะครับ จุดไหนที่มันมีความเหนียวนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำยาละลายกาวนะครับ หรือว่าตัวน้ำมันรอนสันช่วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวแพรด้านล่างนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีติดในส่วนของตัวเสาสัญญาณอากาศอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับแกะนะครับในส่วนของตัวเสาสัญญาณอากาศขึ้นมานะครับ เราจะได้นำในส่วนของตัวแพรจอด้านล่างออกมาได้ง่ายนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะแซะเปิดหน้าจอได้ตามปกตินะครับ ก็จะลักษณะก็คล้ายๆการเป่าด้วยลมร้อนนะครับ เพียงแต่ว่าการเป่าด้วยลมร้อนนะครับ เคสไหนที่มีการซ่อมหน้าจอมีการแกะหน้าจอมาบ่อยๆนะครับ การลงกาวก็จะเยอะนิดนึงนะครับทำให้แกะยากก็เลยต้องใช้ลมร้อนช่วยนั่นเองนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถนำหน้าจอออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ